ครับผมนะฮะมาเจอตรงนี้ก็นะฮะแปลกๆนิดนึง เห็นเขากำลังให้น้ำวัวนะฮะ ให้น้ำวัวแต่ว่าตรงนี้เขาว่ากันว่านี่เป็นน้ำเกลือนะผม น้ำเกลือที่เขาใช้เลี้ยงวัว อ๋อ น้ำเกลือเหรอ เกลือเขานี่ฮะ เกลือเจี๊ยบนี่ฮะ อ๋อ แล้วอ่อยมันนี่เหรอ ฮะเอาเหอะมันกินนี่เหรอ เออเอาฮดมันตัวอ่ะเอาอาบตัวอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวโหมันโกมันเนี่ย มันอิ่มหรือยัง มันอิ่มแล้วก็ เอาโกกน ฮะดูเขาเดี๋ยวแปลกๆ ตอนนี้เขาเลี้ยงวัวนะฮะตรงนี้สะอาดยังเป็นธรรมชาติอยู่ดูบรรยากาศรอบๆอีกครั้งหนึ่ง เมืองเงียนนะครับผม ตรงนี้วัดเขา ตรงโน้นเป็นชุมชนเขาผม ก็เป็นเมืองเล็กๆนะฮะสงบ ตอนนี้อากาศยามเช้าหนาวนะฮะเมืองนี้ ดูเขา ดูเด็กๆเขา เอาน้ำให้วัวเอาหล่อมันเอาหล่อหูดังมันก็เนี่ย เดี๋ยวดูวัว อ๋อ ดูนี่จะได้เห็นบรรยากาศด้วยนะ เราเด็กๆก็น้ำให้วัว อ๋อตัวน้อยตัวใหญ่ก็กินมันเหรอ เป็นน้ำอย่างน้ำดิบเพราะว่าน้ำไหนก็ น้ำเกลืออะ น้ำดิบใส่เกลือ อร่อยตัวน้อย ครับผม เอาใส่ทั้ง หูดังทั้งปากเหรอ ว่ากันว่าตรงนี้เขาเอาน้ำเกลือใส่ให้วัวลดให้วัวนี่ให้วัวมันเชื่องนะผม สอบถามข้อมูลมาว่าให้วัวมันเชื่องแล้วก็ เลี้ยงง่าย อันนี้มันปล่อยเขาเทินเข้าป่าแล้วนะ มันปล่อยเขาเทินเข้าป่าแล้วนะ จำไหนนะเนี่ย ดูเด็กดูเด็กนะเอา น้ำเลี้ยงวัวนะฮะวิถีชีวิตชาวบ้านของเขา ธรรมชาติ บ้านหนึ่งหลายปลอก บ้านหนึ่งเอาน้ำเลขมันหลายปลอก อ๋อ อ๋อ ฮะดูนะครับผม แปลกไม่เคยนานๆนะ อาจจะเห็นครั้งหนึ่ง ควายแล้วหมอยอ่ะควายเมีย อ๋อ อย่างที่ข้อมูลทราบมาว่าถ้าเขาเอาน้ำเกลือเลี้ยงนี่ให้วัวนี่เชื่องนะผม แล้วก็ถ้าตอนเย็นนี่เขาจะจำบ้านของตัวเองได้ก็อาจจะกลับมาบ้านของตัวเองนะฮะมาทาน ตรงที่เคยอยู่นะฮะ แต่เวลาเขาปล่อยนี่ตรงนี้เขาจะไม่เลี้ยงตามทุ่งนานะเขาจะปล่อย วัวที่นี่เขาจะปล่อยเลี้ยงตามป่าตามเขานะผม ครับผมนี่ก็คือส่วนหนึ่งวิถีชีวิตของนะ วิถีชีวิตของทางชาวบ้านทางเมืองแงนนะครับผม แล้วว่า อันนี้ก็มันปล่อยมันเข้าเถิดทางก้อยมันเหรอ ฮะ อ๋อ ครับผมเขาเลี้ยง วัวด้วยน้ำเกลือ ขอบคุณครับผม นี่ก็คือส่วนหนึ่งวิถีชีวิต ประเพณีวัฒนธรรมของทางเมืองแงนนะฮะ หมูก็มี เอ๊ะควายยังหันนะควายไปไหนหมด ควายเขาหนึ่งซูเมีย ปล่อยมาเลี้ยงในบ้านนะเอานอนในเถินเสียงหมดนะอ๋อ เอาโง่นี่เอาปลกมาขึ้นอยู่เนาะ โง่ก็นอนจำเถินนะ อ๋อ แต่วัวควายที่นี่เขาไม่ได้เลี้ยงตามทุ่งนาแบบบ้านเรานะเขาเลี้ยงในป่านะผม ขอบคุณครับผม